สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกแล้วครับ มื้อนี้ผมจะมาขอเว้าถึงหมอลำ หมอลำนี่คือหมอลำหมู่ ถ้าจะเว้าถึงหมอลำหมู่ก็จะประกอบไปด้วย 3 สิ่งหลักๆก็คือ 1. รายการโชว์ 2. รายการตลก 3. ลำเรื่องต่อกลอน จะขาดอิหยังไปบ่ได้เลย แต่ว่าแต่ละคณะเพิ่นก็จะมีเสริมมีแต่งเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะในสคริปต์ของเพิ่น อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละวง แต่มื้อนี้ผมจะมาเว้าถึง ช่วงรายการตลก เป็นหยังแฟนหมอลำทุกมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะที่ผมเห็นอยู่ในคอมเมนต์หรือว่าในกลุ่มต่างๆ เพิ่นจะมักบอกว่าบ่มักช่วงตลก เพราะว่าตลกเนี่ยเป็นอิหยังที่น่าเบื่อ เพิ่นอยากให้เพิ่นมักเต้ย อยากเต้นอยากม่วนจั่งซี้แหมครับ แต่ทีนี้หมอลำทุกๆวงอะหมอลำหมู่จั่งใดก็ต้องมีตลก ช่วงตลกนี่คือเป็นช่วงคลายเครียด เป็นช่วงที่เราได้นั่งพักผ่อนหลังจากที่เราอาจจะเต้นหรือเต้ยไปยาวๆเนี่ย มีตลกมาคั่นเพื่อให้เราได้พักผ่อนแล้วก็สนุกสนานแหม เพราะว่าตลกแต่ละคณะเนี่ย เพิ่นก็ได้ฝึกซ้อม ได้คิดมาแล้วว่าคิดมุกมาแล้วว่า เพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดให้แฟนคลับมีความสุข เพราะฉะนั้นแล้วช่วงตลกนี่ก็สำคัญครับผม เราบ่ควรไปเรียกร้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่เอาตลกสิเอาแต่เต้ยอย่างเดียว ถ้าเราอยากเต้นอย่างเดียวอยากเต้ยอย่างเดียว แนะนำให้ไปเบิ่งหมอลำหมอลำซิ่ง หรือว่าไปเต้นรถแห่จั่งซี้ครับผม ที่เว้ามาทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็บ่ได้ว่า เกี่ยวกับที่ผมจะเว้าในมื้อนี้นะครับผม ผมจะมาเว้าถึงตลกของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผมจะมาเว้าถึงตลกของเพิ่นว่า เป็นตลกอีกหนึ่งวงที่ทำออกมาได้ดีมาก มุกของเพิ่นเนี่ยเป็นมุกที่ใหม่ๆเลยทำให้แฟนคลับสนุกสนานหัวเราะมีความสุข ตลกหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ม่วนอีหลีครับพี่น้อง ทั้งม่วนทั้งฮาสนุกสนาน เบิ้งแล้วก็หัวเราะจนน้ำตาไหลครับพี่น้อง มีความสุขคักผมมัก ผมบอกได้เลยว่าผมมักตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงคัก ผมบ่ได้เบิ่งสาวน้อยมาหลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนช่วงเปลี่ยนตลกอิหยังเพิ่นไปเรื่อยๆแต่ตลกสาวน้อยในปีนี้ในครั้งนี้ที่ผมไปเบิ่งมาเมื่อคืนเนี่ยที่วังสะพุงเนี่ย ตลกสาวน้อยคือที่สุด ตลกมากชอบมาก ผมยกให้เป็นตลกที่ดีอันดับต้นๆเลยในตอนนี้นะ ผมอยากให้พี่น้องไปเบิงผมถ่ายคลิปมาให้เบิงพี่น้องไปเบิงกันครับ
มันบ่มีผู้เห็นเนาะ
เดี๋ยว ให้ไอ้ายเว้าอันนึงได้ว่าลา
วันไหนจ้า
ต้นไม้มึงหลับแล้ว
อุ้ยป้า จะได้จะนอนกันอีกขาเสยอยู่ อุ้ยมาสบายเถอะละหนูเอ้ย หมอรับถอดสัก ลุกค่ะแม่ มึงจะมานั่งมานอนนี่อย่างมันสบายเรือนบ้านเรือนมึงเขาแน่ ขันมักนอนคือมาไปโรงพยาบาลจ้า เป็นกองไม้เขาบ่ให้ร่มให้นอนต้นหนูเขาให้ยืนตลอด โอ้ยมูจักรักษาหน้าที่เนี่ยโพดหลายถอ
ที่ผูกก็ผูก ผูกกูผูกเองนะจ๊ะ
ผูกหยังอายุว่าผูกข้อตายมันทำให้หอดย่ามเขาผูก
โอ้
โอ้
กราบเมื่อมาเอาฮะ
อุ๋งอิง
ยะ
ว่าแม่นอีหลานี่ติด1 วัน 1 ล้านวิว ติดหนึ่งมาแรงใน
ว่า
YouTube
ไม่ได้ติดหนึ่งมาแรงจ้ะ
ติดอีหยังสั่น
ติดคอยอย่างแรงจ้ะ ขอเสียงคนติดคอยหน่อย
โอ้ย เฮ้ยเลยยังไปขอเสียงเสยอยู่
ขอเสียงคนที่ไม่มีผัวหน่อยแล้ว เจ้านำนาอย่าผู้ให้หลายอ่ะ แต่คนผู้ให้ก็มาผัวเนี่ย กราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรแกนแฟนที่รักทราบ ตัวอีฉันชื่อนางเอือ
โอ้
ไปเบาย่ำไหนกูกับปุ่นทองย่ำนั้น <laughs> แต่ละมือแต่ละเว้นว่าสิไปหาแม่เพราะว่ามื้อนี้แม่มาหาว่าก็จะไปหาแม่ตะกอนเพราะว่าแม่มาหาว่าแล้วจะไปหาแม่เพราะว่าแม่มาหาว่าก็จะหา
แม่ยุพี่
เอา
แม่มาถ่ายตะโรแล้วโต
เสด็จแม่ถวายบังคมเพคะ
ลูก เมื่อนี้ลูกแต่งตัวสวยสดงดงามลูก ที่ไปใส่ลูก
วันนี้ว่าแต่งตัวงามเพราะว่าจะไปเล่นกับไอ้กุลูสินั่นแต่กับไอ้กุลูว่าจะไปเล่นห่างอยู่จังหวัดเลยพุ่นละแม่
ลูก สิไปใส่แม่บ่ได้ว่าดอกลาแต่ว่ามื่อนี้ แม่นัดแขกคนสำคัญไว้รับแขกให้แม่ก่อนได้บ่ลูกจังไปเนาะลูกเนาะเนาะ <laughs> ลูกฝนไปเลยลูกไปเลย
ก็เลยติดตายย้อน
ออกไป แม่
ฮะ
กันว่าทั้งแม่ว่าสิตดใส่หลอน
โอ้ยเนาะ ไอ้ลูกคุณ
ครับ
อยากได้ยี่หลีจีลาเมียอยากได้ยี่หลีจี
อยากได้อยู่แม่
โอ้ยสิฉันไม่ได้ไปสิเฮ็ดจังไดกับเขา
เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งแม่
ไม่อยากคิดเนี่ยอยากในนิ้ว <laughs> ว่าเบิ่งเอ้ยจังสิสิเอากันได้อยู่จีละ
แต่เขียดจะหน้าเสื่อมกันก็ยังมีลูกอยู่แม่
มันกะแมนยุเขียดนะแต่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่จากของน่ะผู้น้อย
ผู้น้อยพี่เด้ ไม่
ขอโทษค่ะ เอากะเอาเบิ้งแม่สิเบ้าให้ลูก
เคลียร์ เลยแม่
จ้าลูกขุนจ้า
ครับ
ให้ลูกขุนเมียบาทสะก่อนมานี่ลูกซื้อวันน้องอวดจะว่าอารมณ์บ่ดีนะจ๊ะ
ครับแม่ครับ
ไปเลยลูก พ่อมึงตายจริง ฮะ กูยืนจนทนยุกูว่าจะตายมึงให้หาจะแตกหยัง
ก็ยังว่ามาไงคุณล่าง
มากมากมันก็ต้องเอา
ด้วยความบ่พอใจของแม่เทวี
ยี่สันดานหมา
ลูกสาวบ่ได้ดังใจแม่เทวีง้างมือหวังว่าสิตบนางอัวง้างมือขึ้นตัดเข้าโฆษณา
มาปากด่ากูได้หลาคน
สื่อโฆษณาที่มีคุณภาพต้องบริษัทคำคูณศรีสุขเท่านั้น ฟังลำต่อพี่น้อง
แม่ เจ้าเหี่ยวใช้สิถือเหียนหี
มึงมาต้องมาเบาอย่าง กูให้มึงเอากับบักขุนล่างกูไม่ได้มึงเอาบักคูลูก
หนูบ่เอา
นางอัว
คันแม่อยากได้แม่แม่อะไรหนูว่ามาไงคุณล่าง
ก็ได้อ่อนวอนกับแม่
มึงมาปากดีแท้
อ่อนวอนร้องขอกับแม่
สันดาน
น้ำตาไหลอาบแก้ม
โศกแล้วพี่น้อง
ไหล ลง มาหอดแก้ววอง
ก่อนเมียจะได้เมื่อไหร่มึง
ในข้าวคณะครั้งนั้น
ก็ตอบมาเบาเลยกูจะเหยียบปากมึงเดี๋ยวนี้แหละ
แม่เทวีด้วยความโมโหตัดเข้าโฆษณา โสมโอทีชีวิตโอเลยนี่เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่ขายตามร้านค้าทั่วไปเอาฟังลำต่อพี่น้อง
เดี๋ยว มันมาเป็นแม่นี่ดิพ่อนี่ดิ
อันพ่อนา
ไม่อยาก
ตอนกูยกขาต่ำๆมึงเป็นอย่างคือว่าตัดเขาโฆษณา
เอาผู้สนับสนุนมันหลาย
ปักคานี่ในบักข้อกูเหลี่ยมแมบเลย
แม่ หนูมาไง
กูจะให้เวลามึง10 นาที
ในข้าว
คิดคัก
คุณลูกคนเดียว
แม่เทวี
มึงเสียวกูหรือมึงเสียวบัก
ขึ้นว่าสิประชดนางอัว
กูลูก
แม่เทวีได้จับเอาเสือกอยู่ในถุงออกมาจับเอาเสือกอยู่ในถุงออกมาหวังว่าสิประชดลูก ด้วยความที่บ่พอใจ เสือกออกมาแล้วเอาใส่ถุงไว้คือเก่า ใส่ถุงไว้มันมาตั้งในหอดมองเสียวให้เขาเว้ย ในตอนนั้นแม่เทวีด้วยความโมโห นางอัวพอฟังความเจ้าของได้โจกเสือกออกจากถุงอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้คุณลูกหนูมาแล้วลูกไอ้คุณล่าง
โจกเอาเสือกออกจากถุงอีกครั้งหนึ่งเอเสี่ยวใส่ถุงไว้คือเก่าบนอ
โอ้ยอีผากเอ้ย
แม่เทวีได้เห็นเสือกเป็นบ่วง เสือกเป็นบ่วงหวังว่าสิประสดลูกสาวแล้วก็ผูกข้อเจ้าของตายทันที
ตายซ้ำ
สรุปมึงแสกูตายให้ยี่อ้วตาย
คอยภาคผี
สันดานหมาเอ้ย
แม่เทวีได้ทิมเสียกเสนานางอัวอย่างไว้
ไป ขันมึงมากกว่าขูลูกพุ่นงาจวงมึงไปหามัน
แม่เทวีด้วยความโมโหซี่หน้าด้านแล้วก็ย่างถอยออกมา
หนูมาไอ้คนเลิกคนเดียว
มึงมาจับมา
ย่างถอยออกมา
หนูไม่ได้มาไอ้คนเลย
หันหลังย่างมาอย่างบ่มีใหญ่ๆแล้วก็หันหน้ากลับไปห้องด่าทันทีเลยมา
อีแขววอด
นางอัวเหลียใจหลายชาตินี้บ่ได้กันกับขูลู แม่บังคับให้เอากับขุนล่าง นางอัวห้องขึ้นทันทีเลยมา
กูหิวข้าว
นางอัวตัดสินใจเห็นเสือกเป็นบ่วงถือเสือกขึ้นไปเทิงงาจวง ในตอนนั้นนางอัว พาดเสือกขึ้นเทิงงาจวงพาดขึ้นเทิงงาจวง แม่มึงถือไข่จวงดังโต๊กปหนึ่งพาดขึ้นเทิงงาจวง แล้วก็เห็นเป็นบ่วงเห็นเป็นบ่วงหวังว่าจะปิดชีพเจ้าของอยู่ใต้ต้นจวง นางอัวตัดสินใจดีแล้ว มัจจุราชที่มองบนตัวสิข้าตัดเข้าโฆษณา แม่มาคือรถเหยียบอึ่งใช่ปะ โอ้พี่น้อง ปลาร้าแซ่บปากแดงปลาร้าต้มสุกปรุงอย่างดี ในตอนนั้น นางอัวตัดสินใจปิดชีพเจ้าของโดยความพอใจเม
แม่ ว่าขอลาก่อน
แม่เทวีเฝ้าเดินทางกลับมาหวังว่าจะได้ยินคำตอบจากปากนางอัวหวังว่าจะได้ยินคำตอบจากปากนาง
จะมาผากแม่มันแนวไหน
วันหงไฟ แม่เทวีแลนเข้าไปดึงลังชีวิตนางอัวไว้ดึงนางอัวไว้ดึงนางอัวไว้ดึงไว้ดึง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 
ไม่รัดข้อเกือบตาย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 
ที่นี่ขัดข้องหนอ
เอาพระมาแต่ใส่อีก
ที่นี่วุ่นวายหนอ อยากรู้ไหม มาจากวัดทิพย์ชลธาราม บึงสวรรค์
เอาพระจรจัดสันบนี่หือ
พระธุดงค์
ไปเรื่อยๆ
โอ้โทษหลายๆ
อันหลวงปวง
อนิจจาวัฏสังขารา หลวงปู่
หลวงปู่ผู้ใดไปม้วนมาเจ้าค่ะ
ไม่มีใครมนอาตมาได้ข่าวว่าจะมีคนตายใช่ไหม
อุ้ยว่าท่านตายเจ้าค่ะกำลังขันเอากันอยู่เจ้าค่ะว่าท่านหูว่าตายว่าตายเจ้าค่ะ
ยังไม่ตาย
ยั่งเจ้าค่ะ
ถ้าตายแล้วอาตมาขอจองศพ
อุ้ย
อาตมาขอบิณฑบาตจะมาสวดคนเดียว
อุ้ยโอ้หลวงปู่ก็จะมาสวดองค์เดียว
เอามากี่คนก็ว่าคำเดียวกันนั่นแหละ
โอ้จัดได้เจ้าค่ะ
อาตมาจะเป็นคนเดียวอย่าลืมเบอร์โทรอาตมานะ
อุ้ยเบอร์ไหนเจ้าค่ะ
098 373
373
4320ไม่ใช่งวดหน้านะ
4320
งวดนี้เลย
เอาเบอร์นี่บ่เสียบังไฟดูดู
ปากนะเอาไว้กินขี้
นิมนต์กลับบัดก่อนเจ้าค่ะเดี๋ยว
เมเทวี พระองค์นี้เพิ่นเป็นพระธุดงค์พระสายป่า
พระสายป่าตัวเนี่ย
กระย้อนหนาแล้วคือ
คืออย่างไร
คือลิง
คือผิดแม่มึงเหรอ
มนต์ขน่อย
ว้า
ดึงร่างนางอัวไว้ตอนนั้นท้าวขุนล่างปาแลนกลับมาขุนล่างแลนกลับมาหวังซอยเหลือชีวิตนางอัว
มาเอาน้องกันเร็ว
หวังว่าสิจะโดดขึ้นต้นจวงพยายามซอยเหลือชีวิตนางอัวพยายามโดดขึ้นต้นจวง โดดขึ้นต้นจวง พยายามอีกครั้งหนึ่ง บ่ได้
เอาไปขึ้นนะ
ในที่สุดขุนล่างขึ้นต้นจวงได้สำเร็จ โป๊ดเชือกหยุดข้อนางอัวออก อันนี้อย่างนี้จ่านางอัวรอดชีวิตอย่างปาฏิหาริย์
สองศพ อาตมาได้แน่นอน
ลูกขุนน้องบ่ตายแล้ว
นางอัวด้วยความรังเกียจ ขี้เดียจขุนล่างเป็นต้นทุนอยู่แล้วเอามือสะกิดขุนล่างเบาๆบอกขุนล่างกลับบ้านไป
ไอ้กูล่างกลับขึ้นมาอย่าง
ลูกวัว
ไปเลยดิ
ด้วยความประมาทขุนล่างนางอัวได้เอามือสะกิดขุนล่างอีกครั้งหนึ่ง
ค่อยพูดค่อยจากัน
ลูกวัว
ตายตายตาย
คือเบามีเบามือบ่ายไอ้
ตาย
อีเดีย
ตาย
กลับขึ้นเมียมาอะไรเดี๋ยวนี้ ก็ยังว่ามาไอ้คุณล่าง
บ่มักแม่กับบ่ให้เอา
จิแลนไปหาญาติที่พี่กับตา มา
บ่มักแม่กับบ่ให้เอาเศร้าเศร้าอย่าให้เศร้า
มาไอ้คุณลูกคนเดียว
มาไผก็เอาตามใจจะคล้องรถมันเศร้าบังคับแล้ว
ค่อยพูดค่อยจากัน
พี่
เสียงปืน เสียงปืน
เศร้าเลยมั้ฮะ
เอาท่านได้เศร้าแล้วเนาะว่าท่าน
ตามึงเนี่ย ถีบกูเอาถีบกูเอา อะ
ว่ามักไอ้กูลูก
เศร้าเลยมั้
ว่ามักไอ้กูล่างหรอไอ้ว่าจูบปากก็ได้
โยมอาตมาจะตายไหมนี่
ฮะ ได้ชกผู้นั้นผู้นี้สวดเอาสวดเอา
อาตมาจะไปอยู่ไหน
ช่วยแหละ
อย่านะอาตมาไม่รู้อะไรนะ
ทำไมลูกขุนน้ำน้ำน้ำ
ฮะ
ขอชีวิตอินทรีย์ก่อนอาตมา
อินดัก
อาตมาไม่ได้อยู่วัดอาตมานอน
วัดไหนวัด
อ้าว
ฮะ
ขอ
ได้ชกผู้นั้นผู้นี้ ฮะ
เอาเสียงยังคือปืนแตกเซลเซลอุ้ย อุ้ย
อันนั้นมันอะไรอีกนี่
เจ้าเห็นอหย่างล่ะ ว่ากระต่าย
ตาย
ตัวคือเห็นได้ล่ะ
เนี่ย เปลืองนักแสดงจังเลย
เป็นจั่งใดแน่ครับพี่น้องเบิ่งแล้ว เบิ่งจนจบนี่ม่วนบ่ ม่วนอีหลีผมกล้าการันตีได้เลยว่าความม่วนความสนุกสนานนี่ต้องยกให้ตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอชื่นชมเลยคณะตลก แล้วก็คณะผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บอสโจยมนินทร์นี่เพิ่นได้คิดมุกแหมแล้วก็ได้คัดสรรมาแล้ว อันนี้คือสุดยอดแล้วครับพี่น้อง ให้กำลังใจทีมงานตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมทุกๆคนนะครับผมพวกคุณสุดยอดมากม่วนอีหลี ผมอ่ะเป็นแฟนคลับยายแหลมตั้งแต่สมัยยายแหลมเพิ่นอยู่กับหมอลำเสียงอีสาน ผมมักยายแหลม ยิ่งมื้อนี้นะพี่น้องเนาะเป็นการที่ผมได้กลับมาเบิ่งยายแหลมอีกครั้งหนึ่งผมก็มัก ยายแหลมบ่เคยเบิดมุกเลย ยายแหลมเป็นคนที่ม่วนเป็นคนที่ มีพรสวรรค์ในด้านนี้นะ มีพรสวรรค์ที่จะทำให้คนมีเสียงหัวเราะและมีความสุข มักคักยายแหลม เจ้านี่สุดยอดอีหลี ผมในฐานะแฟนคลับนะพี่น้องเนาะ ผมก็อยากจะกดหัวใจให้ยายแหลมสักล้านดวงเลยพี่น้องครับ แล้วก็ขอชื่นชมตลกทุกๆคนเลยนะครับ ในสาวน้อยเพชรบ้านแพง คุณสุดยอดอีหลีครับผม ส่วนผู้ใดเบิ่งแล้วมัก เบิ่งแล้วม่วน เบิ่งแล้วมีความสุข สามารถกลับไปเบิ่งวนได้อีกเด้อครับเด้อในคลิปของผมที่ผมลงให้เบิ่งนี้ สุดยอดอีหลี เบิ่งแล้วก็ยิ้ม ผมเบิ่งหลายรอบผมก็บ่เบื่อ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ ผมกะสิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ นี่ล่ะเบิ่งหมอลำไปเบิ่งให้มีความสุข คือผมนี่ไปเบิ่งแล้วยังเอาความสุขกลับมาเลย ผมลงคลิปสาวน้อยเพชรบ้านแพงรัวๆเลย นี่คือเป็นการแสดงออกแล้วว่าผมมักสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีอีหยังดีๆหลายอย่างเลยที่เฮ็ดให้เราติดตามเฮ็ดให้เรามักเฮ็ดให้เรามีความสุข แล้วเราเอาความสุขกลับมา พอผมเก็บเอาความสุขกลับมาแล้ว ผมก็บ่อยากเก็บไว้ผู้เดียว ผมก็อยากมาเผยแพร่มาให้พี่น้องได้เบิ่งนำ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนใดเบิ่งแล้วมัก ในคลิปของผมที่ผมนำเสนอก็ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็สิขอลาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ ทีมงานขอบตาดำอีหลีผมนี่ ไปปั่นยอดวิวต่อกัน จบแบบบ่เท่เด้อพี่น้องเด้อ ที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ ผมบ่ไหวแล้วเบิ่งตาผม